สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านผู้ติดตามลูกคุณหนู UK นะคะท่านผู้ชมค่ะที่เห็นอยู่นี่วันนี้เนี่ยชมกำลังจะแพ็คของนะคะเพื่อให้ง่ายและก็สะดวกกับการย้ายแฟลตนะคะ ท่านผู้ชมคะนะคะเทปนี้เนี่ยถือว่าเป็นเทปพิเศษเราจะมาพูดกันถึงเรื่องของการย้ายบ้านการย้ายห้องเช่านะคะว่าก่อนที่ เราย้าย <laughs> จะต้องมีอะไรบ้างนะคะขั้นตอนนู่นนี่นั่นไม่ใช่ว่าอยู่ๆเราจะย้ายออกไปได้เลยนะคะหอบกระเป๋าแล้วออกไปเลยคือมันไม่ใช่ที่จะสามารถทำได้นะคะโอเคอาจจะเป็นแบบว่าพวกห้องเช่านะคะระยะสั้นแต่สำหรับแฟลตที่เป็นแฟลตระยะยาวแล้วก็มี contract ยาวๆเยี่ยงนี้เนี่ยเพื่อนๆนะคะ เราจะต้องทำตาม contract นะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านผู้ติดตามลูกคุณหนู UK นะคะท่านผู้ชมค่ะที่เห็นอยู่นี่เนี่ยนะคะแชมกำลังจะแพ็คของให้เป็นระเบียบเพื่อให้สะดวกกับการย้ายห้องย้ายแฟลตย้ายบ้านในลอนดอนนะท่านผู้ชมคะเทปนี้เนี่ยถือว่าเป็นเทปพิเศษนะคะแชมจะมาเล่าแล้วก็มาแชร์ถึงเรื่องของการย้ายบ้านการย้ายห้องการย้ายแฟลตแป๊บหนึ่งนะจ๊ะ ต่อกันค่ะคือเราไม่สามารถที่อยู่ๆจะเดินออกไปแพ็คของแล้วเดินออกไปได้เลยทำไม่ได้ค่ะจะทำได้ก็ยกเว้นสำหรับใครที่ไม่ได้มีสัญญาซึ่งเป็นเช่าระยะสั้นๆพวก Airbnb นะคะหรือว่าห้องเช่าระยะสั้นแต่ถ้าเป็นระยะยาวเนี่ยนะ landlord ส่วนใหญ่เขาก็จะมี agreement นะคะหรือว่าสัญญาเช่าเหมือนที่แชมถืออยู่นี่ในสัญญาเช่าเนี่ยก็จะระบุไว้หมดเลยนะคะเกี่ยวกับเรื่องของคุณจะต้องทำอะไรนู่นนี่นั่นยังไงตามกฎหมายเพื่อเป็นการป้องกันนะคะ ความดราม่าระหว่างคนเช่าแล้วก็เจ้าของบ้านนะคะซึ่งมันเป็นปัญหาเยอะแล้วให้เห็นบ่อยนะคะกับเรื่องราวที่แบบว่าคนเช่ามีปัญหากับลูกบ้านลูกบ้านมีปัญหากับ เจ้าของบ้านคือดราม่าเยอะมากนะคะดังนั้นเนี่ยเทปนี้เนี่ยถือว่าเป็นเทปพิเศษเนี่ยนะคะที่ฉันอยากจะ แชร์ให้กับเพื่อนๆน้องๆคนไทยใครที่มาเรียนที่ลอนดอนหรือว่าที่อังกฤษเมืองไหนๆก็แล้วแต่สิ่งสำคัญเลยกรุณาอ่าน รายละเอียดให้ดีในสัญญาเช่าทุกครั้งนะคะก่อนที่คุณจะเซ็นใดๆยังไงก็แล้วแต่นะคะอ่านให้ทุกข้ออ่านให้ละเอียดมันมีกี่หน้าคุณก็ต้องอ่านตามนั้นนะคะถ้าไม่ happy ก็ไม่ต้องเซ็นแล้วก็อย่าเอาถ้า happy ก็เซ็นเพราะว่าถ้าอย่างนั้นมันจะมามีปัญหาตอนหลังเวลาสมมติว่าถ้าเราจะมารอเงินคืนน่ะนะคะซึ่งเป็นเงินค่ามัดจำอ่ะแต่สำหรับแชมป์เนี่ยนะคะห้องนี้เนี่ยอ่ะที่แชมจะต้องทำก่อนย้ายเนี่ยก็คือแชมจะต้องเช็คห้องให้อยู่ในสภาพเหมือนตอนที่เราเข้ามาใหม่นะคะวันแรกเลยที่เราเข้ามาปุ๊บสิ่งหนึ่งที่แชมอยากจะแนะนำก็คือคุณมีโทรศัพท์ ถ่ายคลิปนะคะทุกซอกทุกมุมนะคะมุมห้องมันมีราไหมตรงไหนมั่งห้องน้ำโดยเฉพาะที่อับชื้นตามขอบประตูตามขอบหน้าต่างว่ามันอยู่ในสภาพไหนสีเสือถลอกไหมตู้เตอร์นะคะเตียงเติงสมมติว่าถ้ามันเป็นห้องที่มัน มีเฟอร์นิเจอร์พร้อมนะคะท่านผู้ชมคุณก็จะต้อง record ให้หมดนะคะถ่ายวิดีโอให้หมดแล้วก็ลงไฟล์เก็บไว้ให้อย่างดีเลยเพราะว่าวันใดวันหนึ่งก่อนที่คุณจะออกคุณให้ notice กับเจ้าของบ้านตามแต่ในสัญญานะคะซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยเขาก็จะ1เดือนยกเว้นห้องเช่าเล็กๆที่คุณแชร์กับเขาก็จะเป็นแค่2อาทิตย์อะไรประมาณนี้นะเพื่อนๆแล้วแต่ตามสัญญานะคะตาม agreement ที่คุณได้สายนะคะตามแต่เจ้าของบ้านที่เขามี agreement แบบไหนก็ว่ากันไปเนาะ นั่นแหละค่ะเพื่อเก็บไว้เป็นหลักฐานเพราะว่าในกรณีมันมีบางนะคะเจ้าของบ้านบาง landlord ที่หัวหมอบอกว่าคุณทำอันนี้พังคุณทำอันนั้นพังคุณจะต้องชดใช้แต่ถ้าคุณมีวิดีโอที่คุณ นะคะไม่ได้ผิดอะไรคุณdocument หมดตอนที่เข้ามาอยู่เนี่ยมันพังอยู่แล้วเนี่ยก็มันไม่ได้เป็นหน้าที่ฉันดังนั้นเนี่ยถ้าเขามาหัวหมอกับเราก็หัวหมอไม่ได้เพราะว่าเรามีหลักฐานค่ะแต่ถ้าเกิดว่ามันพังในขณะที่คุณทำพังคุณจะต้องแจ้งนะคะให้เจ้าของบ้านรู้แล้วคุณก็จะต้องคุยกับเจ้าของบ้านว่ามันเป็นตัวไหนแต่ถ้ามันเป็นของที่เราจะต้องรับผิดชอบเราก็จะต้องรับผิดชอบยกตัวอย่างในกรณีของแชมป์สิ่งที่แชมป์จะต้องซื้อชดใช้ให้กับเจ้าของบ้านก็คือเก้าอี้นั่งค่ะนะคะทั้งที่เก้าอี้นั่งเนี่ยเป็นเก้าอี้นั่งซึ่งเขาเป็นเก้าอี้ราคาถูกห่วยห่วยอ่ะเพื่อนๆนะคะ แล้วตอนนั้นเนี่ยคือมันมาพังตอนที่เรา renovate ไม่ใช่ เขาเรียกว่าอะไร paint ทาสีห้องใหม่ให้เขาเนี่ยตอนนั้นเนี่ยแล้วทีนี้ก็เลยมันก็เลยเลอะสีอ่ะนะคะแล้วพอก่อนออกเนี่ยเจ้าของบ้านเขาก็บอกให้เราเปลี่ยนให้เขาแชมก็เลยเจอกับเก้าอี้ที่ Marketplace นะคะแล้วเขาก็บอกว่าให้ซื้อ cushion นะมานะคะเบาะรองเพราะว่ามันเป็นเก้าอี้ไม้ไอ้แต่เดิมเนี่ยเป็นเก้าอี้ห่วยๆที่มันมีเบาะมาแล้วอะนะแต่ก็จ่ายไม่ได้แพงอ่ะเพื่อนๆแค่10 ปอนด์เท่านั้นเอง2ตัวที่แชมซื้อไปเอามาเปลี่ยนให้เขาอ่ะนะคะ นอกจากนั้นแล้วนะคะเพื่อนๆเราจะต้องเช็คครัวนะคะโดยเฉพาะบริเวณของ kitchen บริเวณของเตาอบอะไรพวกเนี้ยนะเราจะต้องทำให้เขาสะอาดนะคะเหมือนตอนที่เราเข้ามาอยู่แต่ถ้าของเขาสกปรกเราก็โชว์ได้นะคะว่ากูทำมันสะอาดเท่านี้เนี่ยตอนเข้ามามันก็แบบนี้เนี่ยเราก็เถียงได้เพื่อนๆแล้วก็ห้องน้ำมีค่ะห้องน้ำคือส่วนหนึ่งที่มันมีเชื้อรานะคะเชื้อราขึ้นง่ายแล้วก็อะไรอีกเนาะของแชมเนี่ยแชมจะต้องเปลี่ยนผ้าม่านนะคะผ้าม่านให้เขาด้วยเพราะว่าผ้าม่านนู่นนะผ้าม่านหน้าต่างด้วยเพราะว่าเรา ทำของเขา มันเราจุดเทียนหอมอะเพื่อนๆมันก็มีรอยไหม้นิดนึงแชมก็เลยไปซื้อมาจาก charity shop หรือว่าร้านมือสองนะคะ ซึ่งเอาจริงๆถ้าเจ้าของเขาไม่ได้ฟัดว่าจะต้องมือหนึ่งคุณน้องๆพี่แนะนำให้หนูไป charity shop หรือว่าไปพวกร้านมือสอง marketplace อะไรก็ได้แล้วคุณสามารถหาของที่โอเคมือสองราคาไม่แพงแล้วมาเปลี่ยนให้กับเจ้าของบ้านขอให้เพียงแค่ดูดีดูใช้ได้เจ้าของก็ happy แล้วเชื่อแชมเถอะนะคะเพราะว่าเขาก็ต้องต่อธุรกิจของเขาไปอีกเหมือนกันนะจ๊ะ นะอันนี้ก็เป็น shower curtain นะคะเพราะว่า ไอที่เราใช้มันเหลืองแล้วขนาดแชมเปลี่ยนมาแล้ว 3-4 รอบ 3-4 อันแล้วนะก็คือแชมทิ้งของเก่าเขาไปเพราะว่ามันเหลืองมากเราก็เลยเปลี่ยนให้เขาอันนี้ก็จะอยู่ที่ประมาณ5ปอนด์เท่านั้นเองราคาก็ไม่ได้แพงอะไรนะคะ200 บาทสั่งซื้อได้จากเว็บ eBay นะคะ ทีนี้เนี่ยส่วนเรื่องของเงินค่ามัดจำเนี่ยว่าจะได้คืนเมื่อไหร่เงินค่ามัดจำอ่ะเพื่อนๆก็คือแชมไม่สามารถที่จะหักไปกับค่าเช่าอ่ะนะคะเพราะเนื่องด้วย เจ้าของบ้านเนี่ยเขา มีagreement ของเราซึ่ง agreement ของเราเนี่ยตอนที่เราจ่ายค่ามัดจำไปเดือนนึงเนี่ยเงินไม่ได้อยู่ที่เจ้าของบ้านเจ้าของบ้านไม่ได้เก็บค่ามัดจำไว้ที่ตัวเขาเองเขาเอาไปฝากไว้กับบริษัทซึ่งเป็นบริษัทตัวกลางนะคะตามกฎหมายของอังกฤษที่ออกมารู้สึกว่าในปี 2011 นะถ้าจำไม่ผิด ไม่แน่ใจค่ะออกมานั่นแหละเป็นกฎหมายที่ออกมาเพื่อ อำนวยนะคะความสะดวกแล้วก็อำนวยความสบายใจระหว่างทั้งผู้เช่าแล้วก็เจ้าของบ้านเองนะทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเงินค่ามัดจำตรงนั้นเนี่ยมันไปเก็บไว้อยู่ที่ตัวกลางแล้วสมมติว่าก่อนที่ เราจะออกเนี่ยเพื่อนๆเราก็แจ้งให้กับเจ้าของบ้านตาม1เดือนตามที่สัญญาได้ระบุไว้อะนะคะ เจ้าของบ้านเราก็จะลงประกาศหาคนที่ย้ายเข้ามาอ่ะพอวันที่เราจะออกเนี่ยเราก็จัดแจงทำความสะอาดให้เขาเรียบร้อยจนเจ้าของบ้านพอใจมาเช็คก็เลยบอกโอเคไม่มีปัญหาก็จะติดต่อไปที่ตัวกลางบริษัทกลางที่เขาเก็บเงินค่ามัดจำไว้ให้เราบริษัทกลางเนี่ยหลังจากที่เจ้าของบ้านโอเคยืนยันแล้วเขาก็จะโอนเงินเข้ามาให้เราภายใน 2-3 วันนะคะประมาณนั้นนะโดยประมาณนั้นนะคะนั่นแหละเพื่อนๆแต่ถ้าเกิดว่าเจ้าของบ้านไม่ happy เขาก็สามารถเคลมได้ถ่ายรูปส่งไป ให้กับตัวกลางว่าเขาจะต้องมีเงินที่เขาจะต้องซ่อมแซมบำรุงนะคะหรือว่าจ้างคนมาทำความสะอาดก็ว่ากันไปถ้าเกิดว่าเราทำบ้านเขาพังทำบ้านเขาสกปรกก็หักไปกับเงินค่ามัดจำ1เดือนที่เราจ่ายไว้นะคะหรือถ้าสำหรับเราถ้าเกิดว่าเราเจอเจ้าของบ้านไม่แฟร์นะลูกถ้าหนูเจอเจ้าของบ้านไม่แฟร์ที่ตอแหลอะไรแบบเนี้ยแล้วแบบว่าพยายามที่จะงวบเงินค่ามัดจำเราในกรณีที่ใช้บริษัทเนี่ยน้องสามารถที่จะ complain กับบริษัทได้แล้วบริษัทเขาก็จะมาเช็คกันนะคะนั่นแหละตามกฎหมายเพื่อความสบายใจทั้งสองฝ่ายนะคะเพื่อนๆดังนั้นเนี่ยสิ่งสำคัญเลยก็คือ agreement นะคะ พี่จำแนะนำให้ น้องๆนักศึกษาที่มาเรียนอยู่ที่ลอนดอนหรือว่าอังกฤษเนี่ยตัดปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของดราม่าเจ้าของบ้านเพราะมันมีให้เห็นบ่อยอ่าน agreement ให้ละเอียดอ่านกฎหมายอ่านสัญญาเช่าให้ละเอียดนะคะให้ถ่องแท่งแดงแจ๋เลยแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเพื่อนๆถ้าเราเข้าใจสัญญาเช่าแล้วเนี่ยเราปฏิบัติอยู่ในกฎของสัญญาเช่าดังนั้นเนี่ยปัญหาเนี่ยที่จะตามมามันก็จะน้อยลงกว่าถ้าคุณไม่เข้าใจหรือว่าไม่ได้อ่าน agreement เลยนะคะมันก็จะเจอพวกหัวหมอนะคะที่เล่นแง่อะไรแบบเนี้ยก็จะเล่นแง่ไม่ได้อะค่ะหรือว่ายากน้อยกว่าอะนะ แล้วต่อมาเพื่อนๆคือต่อให้มี agreement ก็เถอะแต่ทุกอย่างเนี่ยสามารถที่จะ adapt แล้วก็เปลี่ยนแปลงได้หมดถ้าเกิดว่าเจ้าของบ้าน happy กับคุณนะคะคุณตกลงคุยอะไรกันกับเจ้าของบ้านก็ว่ากันไปยกตัวอย่างเช่นในสัญญาเช่าของแชมนะคะคือห้ามเลี้ยงสัตว์ห้ามมี any pet แต่เนื่องด้วยเชฟทอมคุยกับเจ้าของบ้านตอนที่เรามีน้องลูกหมูหรือว่าเลี้ยงน้องกระต่ายเนี่ย เจ้าของบ้านเขาตกลงนะคะอนุญาตให้เราเลี้ยงลูกหมูได้แต่ในสัญญาไม่ได้นะคะแต่นั่นก็คือต้องคุยกับเจ้าของบ้านเอาเองถ้าเจ้าของบ้านอนุญาตคุณก็สามารถเลี้ยงได้แต่อาจจะเป็นเพราะเราโชคดีด้วยมั้งเพราะว่าเราสามารถทำบ้านได้เพื่อนๆแต่ถ้าเป็นเจ้าของคนอื่นน่ะ ถ้าเราไม่ทำบ้านให้เขาไม่เองไม่ได้เขาก็ไม่อยากให้เลี้ยงสัตว์ใช่ปะซึ่งลอนดอนเนี่ยเพื่อนๆยากนะคะกับ ห้องเช่าที่จะปล่อยให้คนเช่าเลี้ยงสัตว์เนี่ยซึ่งส่วนใหญ่เขาก็กลัวห้องเขาพังเพราะว่าโดยเฉพาะพวกสัตว์มันชอบแทะมันชอบข่วนมันชอบอะไรอย่างเนี้ยทั้งหมาทั้งแมวหรือว่ากระต่ายนะคะท่านผู้ชมนั่นแหละเพื่อนๆวันนี้ฉันก็มาแชร์นะคะให้เพื่อนๆได้รับทราบกันนะคะว่าจะต้องอะไรบ้างนะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเลยในกรณีที่แบบว่าเฮ้ย น้องไม่ไหวจริงๆมันสกปรกจริงๆคือถ้าเป็นลูกคุณหนูที่แบบว่าไม่ชอบทำความสะอาดเหมือนตัวฉันเองเนี่ยบอกตามตรงว่าถ้าไม่ใช่เชฟทอมช่วยนะคะดิฉันก็โอ้โหเหนื่อยเหมือนกันเพื่อนๆนะคะ ก็จ้างได้ค่ะค่าจ้างคนมาทำความสะอาดก็ไม่ได้แพงอะไรอะ maximum จ่ายไปแพงสุดก็50ปอนด์เพื่อนๆ50ปอนด์ก็เท่าไหร่เอง 2,000 บาทก็โอเคค่ะนะคะ ก็นั่นแหละก็พอได้นะจ๊ะ นั่นแหละนะคะเดี๋ยวทีนี้ก็ ขอตัวแพ็คของก่อนนะจ๊ะแล้วก็เดี๋ยวจะได้ พูดแล้วก็นะคะไม่ใจหายหรอกรู้สึกว่าดีใจด้วยที่ได้ย้ายออกไปนะคะเพราะว่ามันถึงเวลาแล้วปีกว่าแล้ว ในยุคปัจจุบันนี้นะคะท่านผู้ชมค่ะบางคนเนี่ยที่เดทกับฝรั่งเนี่ยนะคะเสริมนิดนึงนะ ที่มีแฟนเด็กเนี่ยบางคนพอย้ายมาปุ๊บแต่งงานมาปั๊บเนี่ยก็ต้องมาอยู่กับบ้านพ่อผัวแม่ผัวเพราะว่าผัวอาศัยอยู่กับพ่อผัวแม่ผัวเนื่องด้วยกำลังทรัพย์ที่ไม่สามารถมีพอที่จะออกไปซื้อบ้านหรือว่าไปดาวบ้านหรือว่าไปเช่าบ้านเช่าห้องเช่าแฟลตอยู่กันเองนะคะการที่ได้อยู่กับพ่อกับแม่เนี่ยนะหลายชีวิตด้วยกันนะคะโดยเฉพาะวัยรุ่นเนี่ยเพื่อนๆนะคะ20 30เนี่ยเอา30เหอะปัจจุบันเนี้ย40บางคนยังอยู่กับพ่อกับแม่เลยนี่คือเรื่องจริงนะคะในอังกฤษเพราะค่าครองชีพมันสูงจริงๆโดยเฉพาะในลอนดอนเพื่อนๆค่ะนะคะดังนั้นเนี่ยหลายคู่ด้วยกันเนี่ยเขาก็จะเริ่มจากการออกจากบ้านพ่อบ้านแม่มาก่อนแล้วก็มาเช่าเล็กๆแบบที่ช้ำเช่าอย่างเงี้ยก่อนนะคะ เพื่อความ สะดวกนะคะความเป็นอิสระมากกว่าเพราะว่าอยู่กับบ้านพ่อบ้านแม่เพื่อนๆยังไงมันก็ไม่อิสระนะคะกับการที่คุณมีชีวิตคู่แล้วคุณจะอยู่บ้านพ่อบ้านแม่จะกินขี้ปี้เยี่ยวยังไงมันก็ไม่สะดวกเหมือนกับการที่คุณอยู่ด้วยตัวของคุณเองนะคะชีวิตครอบครัวคุณเองก็ต้องสู้กันไปเองนั่นแหละนะคะพอต่อไปเนี่ยก็อาจจะขยับขยายไปในที่ที่กว้างกว่าฉันเชื่ออย่างหนึ่งนะคะคนเราเนี่ยชีวิตมันจะต้องมีการพัฒนาไปในทางที่ ดีขึ้นแล้วก็ดีขึ้นนะคะถ้าเกิดว่าคนเราไม่ขี้เกียจถ้าเกิดว่าคนเราฝักใฝ่นะคะ ตั้งใจทำงานเนี่ย นะคะมันก็จะมีการขยับขยายไปเรื่อยๆมันจะต้องมี passion ค่ะชีวิตคนนะคะนั่นแหละโอเคนะคะท่านผู้ชมค่ะนั่นแหละวันนี้ก็มาแชร์แค่นี้แหละนะคะขออนุญาตแพ็คของก่อนวันนี้โชคดีแล้วก็สวัสดีค่ะบ๊ายบาย